สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำมอคค่ากาแฟโบราณกันนะคะ เป็นสูตรที่จิ๊บทำขายที่ร้านค่ะ หอมหวานมันนัวเข้มข้นมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ทำง่ายไม่ยากค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ จิ๊บจะใช้ถุงกรองกาแฟแบบนี้นะคะ เอาไปลวกน้ำร้อนให้เรียบร้อยค่ะ แล้วใช้ผงกาแฟโบราณสองช้อนโต๊ะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ใส่น้ำร้อน สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ เทลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จิ๊บจะคนกาแฟโบราณนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นดึงลงนะคะ ประมาณ แปดถึงสิบ ครั้งนะคะ จะทำให้กาแฟของเรามีความเข้มข้นและความนัวตรงนี้ล่ะค่ะอ่ะ ทีนี้ก็บิดน้ำกาแฟออกจากถุงให้หมดนะคะ ต่อไปเติมครีมเทียม สองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำตาล ความหวานปรับเพิ่มลดได้นะคะ วันนี้จิ๊บใส่ช้อนครึ่งค่ะ ผงโกโก้ หนึ่งช้อนชาค่ะ ทีนี้ก็คนให้เข้ากันนะคะ
ผงโกโก้เขาก็จะคนเข้ากันยากนิดนึงนะคะ จิ๊บก็จะใช้เครื่องตีไข่ช่วยแบบนี้ค่ะ จะทำให้ครีมเทียมแล้วก็ผงโกโก้ละลายง่ายขึ้นค่ะ
ต่อไปใส่นมข้นหวาน สามสิบมิลลิลิตร นมข้นจืด สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ คนให้เข้ากันดีอีกครั้งนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้มอคค่ากาแฟโบราณแก้ว ยี่สิบ ออนซ์นะคะ ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ เทลงไปเลยค่ะ เราก็จะได้สีเข้มข้นแบบนี้นะคะ รสชาติก็เข้มข้นหอมหวานมันนัวแล้วมีความหอมของโกโก้ค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ อย่าลืมเอาไปทำกินทำขายก็ได้ค่ะ